สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดร.ยอดแก้ว แก้วมหิงสา วันนี้จะมาติวข้อสอบนโยบายจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ 2566 นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังจะเตรียมตัวสอบครูผู้ช่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสังกัดสพฐหรืออาชีวะนะครับ รวมไปถึงพนักงานราชการครูนะครับ ก็สามารถแจ้งวิชาเอกกับอาจารย์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะนำแนวข้อสอบวิชาเอกเนี่ยมาลงไว้ให้พวกเรานะครับ ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับว่า เราวิชาเอกอะไร เช่น พิมพ์ว่าปฐมวัย พละศึกษา ภาษาไทย สังคมศึกษา นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกอุตสาหกรรมศิลป์นะครับ การตลาดนะครับ หรือของอาชีวะเนี่ย ก็สามารถแจ้งอาจารย์ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเวลามี ข้อสอบมาลงไว้เนี่ยนะฮะมันจะได้แจ้งเตือนใน โทรศัพท์ของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะฮะเรามาดูนโยบายและก็จุดเน้นกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถามว่าหลักการสำคัญนะครับในประกาศนโยบายและก็จุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ประจำปีงบประมาณ 2566 เนี่ยนะครับ มีจำนวนตามข้อใดนะครับข้อไก่บอกว่ามี 2 ประการ ขอไข่บอกว่ามี 3 ประการ คอควาย 4 ประการ และงองู 5 ประการ นะครับ ในเรื่องของนโยบายและจุดเน้นเนี่ยนะฮะปี 66 เนี่ยก็เป็นล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งทาง กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะฮะทางเพจนะครับของกระทรวงเนี่ยก็ได้แชร์ตรงนี้ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าน่าจะเป็นข้อสอบแน่นอนนะครับสำหรับหลักการสำคัญเนี่ยนะฮะคำตอบก็คือข้อขอไข่นะครับ มีทั้งหมดด้วยกันอยู่ 3 ข้อ 3 ประการนะครับ ต่อมาครับข้อ2เนี่ยถามว่าข้อใดเนี่ยไม่ใช่หลักการสำคัญ นะครับ ในประกาศนโยบายจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ นะครับกอไก่นะครับก็คือสร้างความเชื่อมั่นไว้วางใจให้กับสังคมนะครับขอไข่คือเอกภาพด้านนโยบายและก็มีความหลากหลายในการปฏิบัติ คอควายครับสนับสนุนให้ผู้ปฏิบัติงานทุกคนเนี่ยดำเนินการตามภารกิจนะด้วยความรับผิดชอบ งองูครับดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ที่ได้ประกาศและก็แถลงนโยบายไว้แล้วนะครับ คือของเก่าเนี่ยที่แถลงไว้ก็ดำเนินการต่อนะครับ ของใหม่ปี 66 ก็ดำเนินการต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อใดไม่ใช่หลักการสำคัญนะครับ หลักการมีด้วยกันอยู่ 3 ข้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่ไม่ใช่นะครับคำตอบคือข้อขอไข่นะครับ เอกภาพด้านนโยบายและก็หลากหลายในทางปฏิบัติ อันนี้ไม่ใช่หลักการในนโยบายจุดเน้นปี 66 นะครับ แต่อันนี้เป็นหลักการนะครับของพรบการศึกษาแห่งชาติปี 2542 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เห็นคำว่านโยบายแล้วเอ๊ะมันน่าจะเป็นนโยบายนะครับ ระวังโดนเขาหลอกแบบนี้นะครับ ต่อมาครับข้อ3ฮะถามว่านโยบายและก็จุดเน้นเนี่ยนะครับมีจำนวนตามข้อใดนะครับกไก่บอกว่ามี7ข้อ7จุดเน้นนะครับขอไข่บอก12ข้อคอควาย15ข้อแล้วก็งองู20ข้อ คำตอบที่ถูกต้องนะครับจำให้แม่นเลยนะนโยบายและจุดเน้นเนี่ยนะครับมี7ข้อนะครับเฉลยคือข้อกอไก่ นะครับคือถามว่าล่าสุดเนี่ยปี66เนี่ยนะครับมี7ข้อนะครับแต่เดิมเนี่ยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับนางสาวตรีนุชเทียนทองเนี่ยนะมีนโยบายการศึกษาตอนเข้ารับตำแหน่งใหม่ๆเนี่ย12ข้อ นะครับวาระเร่งด่วนมี7วาระนะฮะควิกวิน7วาระ นะครับแต่ทีเนี้ยถ้าถามเฉพาะปี66เนี่ยต้องตอบ7ข้อ นะครับ7ข้อนะนโยบายและจุดเน้นนะครับ ต่อมาครับข้อ4ฮะถามว่าข้อใดคือนโยบายจุดเน้นในข้อที่1จาก7ข้อนะอะไรคือข้อแรกเลยนะครับกไก่ฮะการยกระดับคุณภาพการศึกษา ขอไข่ฮะการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย คอควายครับการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน งองูครับการสร้างโอกาสความเสมอภาคความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย คือกอไก่ขอไข่คอควายงองูเนี่ย4ตัวเรื่องนี้ก็เป็นนโยบายแล้วก็จุดเน้นทั้งหมดแหละนะครับแต่ทีนี้เขาถามข้อที่1นะครับเราก็ต้องจำให้ได้นะ คำตอบคือข้อขอไข่ฮะมาเป็นอันดับหนึ่งคือความปลอดภัย นะครับไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยในเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศนะความปลอดภัยในชีวิตนะครับนะจะเห็นข่าวนะครับที่ว่าลืมเด็กไว้ในรถโรงเรียนแล้วก็เด็กเสียชีวิตนะแบบนี้ก็ความปลอดภัยหรือแม้กระทั่งน้ำท่วมโรงเรียนนะครับแบบนี้ก็ความปลอดภัยนะครับ ต่อมาครับข้อที่5ครับถามว่าข้อใดคือนโยบายแล้วก็จุดเน้นในข้อที่2นะครับจาก7ข้ออะไรคือข้อ2นะครับก็มีตัวเลือกเนี่ยเหมือนเดิมนะฮะยกระดับคุณภาพการศึกษากอไก่การศึกษาเพื่อความปลอดภัยขอไข่นะครับพัฒนาทักษะอาชีพนะครับความสามารถในการแข่งขันคอควายแล้วก็ สร้างโอกาสความเท่าเทียมทางการศึกษานะครับทุกช่วงวัยงองูในข้อที่2นะฮะนโยบายข้อที่2นะครับคำตอบคือข้อกอไก่นะฮะยกระดับคุณภาพการศึกษา ขีดเส้นใต้ฮะยกระดับคุณภาพการศึกษา นะครับก็จำให้แม่นนะในเรื่องของคุณภาพการศึกษาก็ดูที่ตัวนักเรียน นะครับดูที่ตัวเด็กนะครับ ต่อมาครับข้อ6ฮะข้อใดคือนโยบายแล้วก็จุดเน้นในข้อที่3นะครับก็มีกอไก่ยกระดับคุณภาพนะครับขอไข่ความปลอดภัยคอควายเกี่ยวกับทักษะอาชีพงองูก็คือความเท่าเทียมทางการศึกษา คำตอบที่ถูกต้องตอบข้ององูนะครับความเสมอภาคนะสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษา นะครับ ต่อมาข้อ7ฮะข้อใดคือนโยบายแล้วก็จุดเน้นในข้อที่4นะครับแน่นอนฮะข้อนี้ต้องตอบอะไรฮะตอบข้อคอควายครับเพราะว่าเป็นตัวเลือก สุดท้ายแล้วนะฮะก็คือในเรื่องของทักษะอาชีพนะฮะก็เกี่ยวกับอาชีวศึกษานะครับเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับสำหรับนะคุณครูท่านใดที่จะสอบสังกัดสอศนะฮะคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับครูอาชีวะก็ต้องนะฮะรู้ข้อนี้นะครับ ต่อมาครับข้อที่8นะข้อใดคือนโยบายจุดเน้นนะในข้อที่5นะครับจาก7ข้อนะอะไรคือข้อ5กอไก่ครับพัฒนาระบบราชการนะครับแล้วก็ในเรื่องของภาครัฐยุคดิจิทัลนะครับหรือว่าระบบราชการ 4.0 ขอไข่คือการขับเคลื่อนกฎหมายฮะแล้วก็เกี่ยวกับแผนการศึกษาชาติ คอควายฮะโอกาสความเท่าเทียมความเสมอภาคทางการศึกษา งองูฮะในเรื่องของสนับสนุนวิชาชีพครูนะครับเกี่ยวกับบุคลากรทางการศึกษาบุคลากรในกระทรวงนะครับนโยบายจุดเน้นในข้อที่5นะครับคำตอบคือข้ององูนะครับก็จำให้แม่เลยนะข้อ5เกี่ยวกับบุคลากรนะฮะเกี่ยวกับคุณครูนะครับพวกเกณฑ์วิทยาฐานะนะครับ ครูผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารการศึกษาและก็ศึกษานิเทศนะครับรวมไปถึงบุคลากรสายงานอื่นๆด้วยที่สังกัดของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ต่อมาข้อ9ฮะข้อใดคือนโยบายและจุดเน้นข้อที่6นะครับก็มีระบบ ราชการใช่ไหม 4.0 นะครับกอไก่ขับเคลื่อนกฎหมายขอไข่นะครับ แล้วก็ความเท่าเทียมคอควายแล้วก็ ส่งเสริมวิชาชีพครูบุคลากรทางการศึกษางองู คำตอบที่ถูกต้องนะฮะข้อที่6นะครับตอบข้อกอไก่นะครับก็เกี่ยวกับระบบราชการนะครับภาครัฐยุคดิจิตอลนะครับก็คือการนำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยในการพัฒนานะฮะการทำงานของราชการไทยนะครับให้มันรวดเร็วกระชับนะครับไม่เยินเยอะนะครับให้มันตอบสนองความต้องการของ ผู้เรียนนะของผู้ปกครองนะครับให้มันรวดเร็วทันใจนะครับ ต่อมาครับข้อ10ฮะข้อใดคือนโยบายและจุดเน้นในข้อที่7ฮะข้อสุดท้ายแล้วนะครับ คำตอบคืออะไรเอ่ยถ้าเกิดใครเดาดูเนี่ยจะเดาออกเลยนะฮะคำตอบคือข้อขอไข่ฮะเป็นการขับเคลื่อนกฎหมายนะครับแล้วก็แผนการศึกษาแห่งชาตินะครับซึ่งวันนี้นะฮะก็มีการผ่านร่างกฎหมายฉบับหนึ่งแล้วนะครับในเรื่องของ แก้ไขคำสั่งคสช.นะครับแต่เดิมเรามีอกคสเขตใช่ไหมฮะ ที่บรรจุแต่งตั้งครูผู้ช่วยใช่ไหมฮะหรือว่าตำแหน่งอื่นๆนะครับนะก็ปรับมาเป็นกสจ.ตั้งแต่ปี 59นะครับวันนี้เนี่ยนะฮะปี 66 จะย้อนกลับไปใช้อกคสเขตเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็ต้องติดตามกฎหมายใหม่ๆที่จะออกมาด้วยนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่านะ มันจะออกมาก่อนที่จะมีการประกาศสอบรอบทั่วไปหรือเปล่าแต่คาดว่าน่าจะประกาศภายในปีนี้นะครับกฎหมายใหม่นะว่าเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับ ต่อมาครับข้อที่11ฮะข้อใดไม่ใช่ครับอันนี้ต้องวิเคราะห์แล้ว ไม่ใช่ฮะหาความแตกต่างให้ได้ฮะ การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัยครับกอไก่ฮะส่งเสริมการให้ความรู้ทักษะด้านการเงินและการออม การเงินการออมนะ ขอไข่ฮะสร้างภูมิคุ้มกันในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ นะให้ใช้ในเชิงบวกแล้วก็เชิงสร้างสรรค์ คอควายฮะพัฒนาบทบาทนะภารกิจของหน่วยงานด้านความปลอดภัยที่มีอยู่ในทุกหน่วยงาน นะครับงองูฮะสร้างการรับรู้ความเข้าใจความตระหนักและส่งเสริมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ด้านสิ่งแวดล้อม ข้อไหนไม่ใช่ฮะในนโยบายเรื่องของความปลอดภัยคำตอบคือข้อกอไก่ฮะการเงินการออมอันนี้ไม่ใช่ นะครับถามว่าทำไมไม่ใช่เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นการให้ความรู้นะเกี่ยวกับการเงินการออมนะการวางแผนทางการเงินนะครับอันนี้ไม่ได้อยู่ในความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยนะครับนอกจากความปลอดภัยในเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินนะการล่วงละเมิดทางเพศของนักเรียนแล้วเนี่ยนะครับเรื่องสังคมออนไลน์ตรงนี้ก็นะเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่เลยนะโดนหลอกกันนะแชร์ลูกโซ่นะครับหลอกลงทุนนะครับหลอกขายตรงต่างๆนะครับนะรวมไปถึงในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ต่อมาครับข้อที่12ฮะถามว่าข้อใดไม่ใช่การยกระดับคุณภาพการศึกษาเอาขีดเส้นใต้ไม่ใช่ต้องวิเคราะห์อีกแล้วอะไรไม่ใช่ กอไก่ฮะพัฒนาระบบการประเมินคุณภาพสถานศึกษาที่เน้นผลคะแนนโอเน็ตขีดเส้นใต้ผลคะแนนโอเน็ต ขอไข่ฮะส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาเนี่ยนำหลักสูตรฐานสมรรถนะไปสู่การปฏิบัติอย่างเต็มรูปแบบขีดหลักสูตรฐานสมรรถนะนะหลักสูตรฐานสมรรถนะซึ่งตอนนี้โดนเบรกอยู่นะครับโดยรองนายกวิษณุเครืองามเบรกอยู่นะฮะก็หมายถึงว่าตอนแรกว่า จะใช้อันใหม่แล้วแต่ว่าขอให้กลับไปทบทวน นะครับข้อควายฮะพัฒนาและบูรณาการกระบวนการจัดการเรียนรู้นะครับการวัดผลเนี่ยโดยใช้แบบฐานสมรรถนะ นะครับไม่ได้ดูแค่แบบนะความรู้อย่างเดียวนะครับดูในเรื่องของความสามารถที่เอาความรู้นั้นไปใช้เราเรียกว่าสมรรถนะนะครับ งองูฮะจัดการเรียนรู้เนี่ยให้ผู้เรียนได้ค้นพบอะไรฮะพรสวรรค์ความสนใจความถนัดในอาชีพของตนเอง นะครับด้วยการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงหรือว่า active learning นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอะไรไม่ใช่นะครับหรืออะไรไม่ถูกต้อง นะคำตอบคือข้อกอไก่ฮะคือ การประเมินผลเนี่ยนะครับนะการประเมินคุณภาพสถานศึกษาเนี่ย ถูกฮะแต่ว่าเราไม่ได้เน้นที่คะแนนโอเน็ตอีกต่อไปนะครับนโยบายบอกเลยฮะว่าให้เน้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับตัวนักเรียน นะครับไม่ได้เน้นว่าเอาเด็กไปสอบโอเน็ตแล้วก็ดูคะแนนโอเน็ตเฉลี่ยมากน้อยแค่ไหนเอามาเป็น รางวัลเอามาเป็นผลงานของผอ.นะครับอันนี้เราไม่เอาคะแนนโอเน็ตมาใช้แบบเก่าแล้วนะครับเราจะเน้นที่ตัวนักเรียนนะครับดูจากตัวนักเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับพวก ข้อตกลงในการพัฒนางานนะครับ BPA ตรงนั้นก็เอาตรงนั้นแหละมาดูนะครับมันก็ลดความซ้ำซ้อนได้นะครับ ต่อมาครับข้อที่ 13ฮะข้อใดคือการสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย กอไก่ฮะพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนเป็นรายบุคคล ตรงนี้ก็สำคัญนะข้อมูลนักเรียนนะครับ ขอไข่ฮะพัฒนาทักษะดิจิทัลและภาษาคอมพิวเตอร์ นะสำหรับผู้เรียนทุกช่วงวัย คอควายฮะจัดการศึกษาตามความสนใจของผู้เรียนรายบุคคล ผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มที่หลากหลายนะครับดิจิทัลแพลตฟอร์มที่หลากหลายก็หมายความว่าไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok นะครับหรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับงองูฮะนำผลฮะส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษาเนี่ยให้นำผลการทดสอบทางการศึกษาเนี่ยไปใช้ ในการวางแผนพัฒนาการจัดการเรียนการสอน นะครับคือแต่เดิมเนี่ยนะฮะพวกสอบโอเน็ตนะครับเราสอบเสร็จแล้วเราก็เอามาเป็น reward มาให้รางวัลนะโรงเรียนนั้นได้ คะแนนโอเน็ตเฉลี่ยเต็มเลยนะฮะมีเด็กได้คะแนนมากน้อยแค่ไหนนะฮะเต็ม10นะเต็ม100นะครับก็ขึ้นป้ายหน้าโรงเรียนแล้วจบไปใช่ไหมแต่ความเป็นจริงเนี่ยไม่ใช่นะฮะการทดสอบเนี่ยสอบเสร็จปุ๊บต้องเอาผลมาดูว่ามันขาดอะไร นะฮะก็เอาไปส่งเสริมนะครับเอาไปปรับปรุงแก้ไขในเด็กรุ่นต่อไปนะครับส่วนอะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ทำดีต่อไปหรือพัฒนามันดียิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่13ตอบข้อกอไก่ฮะในเรื่องของ ข้อมูลนักเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนแบบโรงเรียนทั่วไปนะประถมมัธยมหรือการศึกษาพิเศษนะครับหรือว่าเรียนแบบ home school เนี่ยต้องมีสารสนเทศตรงนี้นะครับ record เอาไว้นะครับนะ ต่อมาครับ14ฮะข้อใดเนี่ยไม่ใช่ฮะการศึกษาเพื่อ พัฒนาทักษะอาชีพและขีดความสามารถในการแข่งขัน คุณครูอาชีวะนะครับพี่ๆอาชีวะต้องตอบได้นะฮะไม่ใช่นะนี่นโยบายโดยตรงเลยนะ กอไก่ฮะจัดการศึกษาแบบอะไรฮะต่อเนื่องเพื่อสะสมหน่วยกิตหรือว่า credit banking นะครับขอไข่ฮะหลักสูตรอาชีวะแล้วก็หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นแบบโมดูลนะฮะขอไข่ฮะพัฒนาสมรรถนะนะฮะอาชีพนะครับที่สอดคล้องกับความถนัดนะโดยการ reskill upskill แล้วก็ new skill นะครับ reskill หมายความว่าไงหมายความว่าทักษะอะไรนะฮะที่มันแบบ เรียนมานานแล้วนะครับก็ re ฮะก็คือเอามาทบทวนนะครับเอามา ปัดฝุ่นมันนะส่วน up skill นี่คือการเพิ่ม up คือเพิ่มนะครับ skill ไหนที่มันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันยังไม่พอนะปัจจุบันเหมือนกับว่ามันมีการอัปเดตใช่ไหม แอปพลิเคชันมันมีการอัปเดตใช่ไหมคอมพิวเตอร์มันมีการอัปเดตเพราะเนี่ยคนก็ต้องอัปเกรด skill นะครับ up level ตัวเองนะแล้วก็ new skill ฮะ skill ที่ไม่เคยเรียนมาก่อนเลยไม่เคยมีมาก่อนเลยครับเป็น skill ใหม่ก็ต้องเพิ่มเข้าไปนะครับ งองูฮะพัฒนาครูครับให้มีความพร้อมในการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ข้อใดไม่ใช่นะไม่ได้อยู่ในทักษะอาชีพนะครับแล้วก็ความสามารถในการแข่งขันนะครับคำตอบก็คือข้ององูฮะเพราะว่าในเรื่องพัฒนาครูเนี่ยมันจะไปอยู่ในการพัฒนาวิชาชีพครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะที่เกี่ยวกับอาชีวะโดยตรงเนี่ยนะครับที่เราเห็นได้ชัดเลยคือในเรื่องของ credit banking นะฮะสะสมธุรกิจนะครับหลักสูตรแบบโมดูลแล้วก็การ reskill upskill แล้วก็ new skill นะครับ15ครับการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูฮะแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาเนี่ยนะสอดคล้องกับนโยบายในข้อใด กอไก่ฮะยกระดับคุณภาพการศึกษา ขอไข่พัฒนาระบบราชการนะครับและการบริหารภาครัฐดิจิทัล คอควายการสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย งองูฮะการส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครู บุคลากรทางการศึกษาและบุคลากรในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ แน่นอนฮะในเรื่องปัญหาหนี้สินนะครับเกี่ยวข้องกับครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาเพราะฉะนั้นเฉลยคือข้ององูนะครับส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครูบุคลากรทางการศึกษานะครับ ต่อมาครับ16ฮะข้อใดคือหลักเกณฑ์การประเมินวิทยาฐานะแนวใหม่กอไก่ PA ขอไข่ DPA ขอควาย DLIT งองู DLTV แน่นอนฮะเป็น Talk of the Town นะตอนนี้นะครับเพราะว่านะกันยาตุลานี้จะต้องเริ่มแล้วนะฮะใช้ เกณฑ์วิทยาฐานะตัวใหม่นะครับคือใครมีสิทธิ์ใช้ของเก่าก็เอาของเก่ามาบวกของใหม่นะฮะใครเพิ่งบรรจุใหม่ก็ต้องใช้ของใหม่เลยนะครับซึ่งเกณฑ์แต่ละเกณฑ์เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์ในอดีตที่ผ่านมานะหรือเกณฑ์ปัจจุบันนะหรือว่าในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีทั้งคนที่ถูกใจไม่ถูกใจนะครับเราเป็นคุณครูเนี่ยเราก็ต้องพยายามทำตามเกณฑ์ที่นะเราต้องปฏิบัติตามนะครับซึ่งเกณฑ์ทุกเกณฑ์เนี่ยมันดีณโมเมนต์นั้นๆนะครับณช่วงเวลานั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องนะฮะอดทนนะครับเราก็ต้องพัฒนาตัวเองนะครับเชื่อว่าคุณครูทุกคนเนี่ยนะฮะสามารถพัฒนาตัวเองได้นะครับไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบคือข้อกอไก่ฮะก็เป็น WPA นะครับตัวใหม่นะครับ WPA นะฮะตัวใหม่นะครับ ต่อมาครับ17นะฮะข้อใดคือระบบฮะขีดเส้นใต้ระบบการประเมิน ตำแหน่งนะครับวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากอไก่คือ PA ขอไข่คือ DPA คอควาย DLIT งองู DLTV ถ้าเขาถามเรื่องระบบนะครับคำตอบเนี่ยตอบข้อขอไข่นะฮะคือ DPA นะครับถามว่ามันคืออะไรมันคือ โปรแกรมนะฮะที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับนะมันก็จะสามารถที่จะแบบ record ประวัติได้เลยนะครับว่าเราประวัติอะไรนะครับตั้งแต่แบบข้อมูลส่วนตัวคพ7นะฮะ ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อตกลงในการพัฒนางานการอัปโหลดไฟล์คลิปหรือว่านะเอกสารต่างๆที่นะฮะต้อง ใช้ในการประเมินนะเพื่อขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะเดี๋ยวนี้เขาใช้ระบบ DPA นะครับไม่ต้องส่งเป็นกระดาษอีกต่อไปนะครับ ต่อมาครับข้อที่18นะฮะข้อใดไม่ใช่การพัฒนาระบบ ราชการนะครับแล้วการบริหารภาครัฐยุคดิจิทัล กอไก่ฮะในเรื่องของการปรับปรุงประสิทธิภาพของเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ นะครับก็หมายถึงเกี่ยวกับพวกอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยนะฮะ ที่สำนักงานเขตก็ดีที่โรงเรียนก็ดีเนี่ยนะฮะ Wi-Fi ต้องใช้ได้อินเทอร์เน็ตต้องมี นะครับขอไข่ฮะการปรับปรุงการจัดสรรงบประมาณและทรัพยากรทางการศึกษานะครับอันนี้ก็ต้องนะมีหรือเปล่านะฮะจัดสรรงบประมาณโดยคำนึงถึงอะไรฮะหน้างานเป็นหลัก นะครับคอควายฮะส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการพัฒนาทักษะนะสมรรถนะครับด้านเทคโนโลยีดิจิทัลตามกรอบระดับสมรรถนะดิจิทัล คอควายนำเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมาใช้ในการคัดเลือกข้าราชการครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาในตำแหน่งและก็สายงานต่างๆคำตอบคือข้อคอควายครับในเรื่องของพัฒนานะฮะสมรรถนะด้านเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ได้อยู่ในเรื่องของการพัฒนาระบบราชการนะครับแต่ว่าเป็นการพัฒนานะตัวคนมากกว่า นะครับเพราะเนี่ยระบบราชการนะฮะยุคดิจิทัลเนี่ยนะครับกอไก่เนี่ยสำคัญมากฮะอินเทอร์เน็ตต้องมีฮะในทุกหน่วยงานไล่ตั้งแต่นะฮะเล็กสุดเลยคือโรงเรียนระดับประถมเนี่ยนะฮะต้องมีนะครับก็ไล่ขึ้นมาฮะมัธยมนะฮะสพท สำนักงานเขตนะฮะไล่ขึ้นมาจนถึงกระทรวง นะครับขอไข่เนี่ยต้องมีฮะจัดสรรเงินนะงบประมาณให้มันเหมาะกับหน้างานนะโรงเรียนขนาดเล็กมีปัญหา1 2 3 4 5ก็ต้องจัดสรรงบประมาณให้เยอะหน่อย ใช่ไหมฮะแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็งองูฮะนำเทคโนโลยีมาใช้ในการคัดเลือกนะครับก็หมายถึงว่าการจัดทำนะครับตอนนี้เรามีในเรื่องของระบบบริหารงานบุคคลนะฮะที่เป็น ซอฟต์แวร์นะครับเป็นโปรแกรมนะครับเพราะเนี่ยมันจะสามารถดูได้เลยว่าโรงเรียนแต่ละโรงเรียนในเขตพื้นที่เนี่ยขาดครูกี่คนนะมีครูไม่ตรงเอกกี่คนนะครับครูไม่ครบชั้นกี่คนนะครับก็เอามาจัดสรรตรงนี้เพื่อเปิดสอบหรือเรียกบรรจุนะครับ19ฮะ ข้อใดไม่ใช่การขับเคลื่อนนะครับกฎหมายแล้วก็กฎหมายการศึกษานะแล้วก็แผนการศึกษาแห่งชาตินะครับก็ไก่ฮะเร่งรัดการดำเนินการจัดทำกฎหมายลำดับรอง นะครับขอไข่ฮะเร่งรัดการดำเนินการตามแผนการจัดการแผนการศึกษาแห่งชาติปัจจุบันคือฉบับที่12นะครับ คอควายฮะสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนได้รับทราบอย่างทั่วถึง งองูครับส่งเสริมความร่วมมือบูรณาการกับภาคส่วนต่างๆทั้งภายในและภายนอก คำตอบคือข้ององูนะครับอันนี้ไม่ได้อยู่ในนโยบายนะครับในเรื่องของการร่วมมือกับ ภาคส่วนอื่นๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในเรื่องของกฎหมายเนี่ยกับแผนการศึกษาชาติเนี่ย นะครับกระทรวงก็ต้องเป็นเจ้าภาพหลักอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกอไก่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเขาจะออกแผนการศึกษาโทษทีเขาจะออกกฎหมายพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับใหม่ออกมาเพราะฉะนั้นกฎหมายลำดับรองไม่ว่าจะเป็นบริหารกระทรวงนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาครูไม่ว่าจะเป็นระเบียบข้าราชการครู 3ฉบับนี้มันต้องออกใหม่ นะฮะก็จะยกเลิกอันเก่าไปเพราะฉะนั้นถ้ากฎหมายแม่ออกใหม่กฎหมายลูกก็ต้องเปลี่ยนตามนะครับส่วนขอไข่เนี่ยก็ต้องยึดตามแผนการศึกษาแห่งชาติฉบับที่2นะครับนะให้เกิดผลนะให้ตามที่กำหนดไว้ในแผนแล้วก็คอควายนี่ต้องนะครับ เขาเรียกว่าโปรโมทหน่อยโฆษณาประชาสัมพันธ์หน่อยนะพ่อแม่ผู้ปกครองจะได้ทราบประชาชนทั่วไปจะได้รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยการศึกษาเป็นอย่างไรนะครับแล้วในอนาคตเนี่ยจะสอนเด็กแบบไหนนะครับ อ่ะต่อมาข้อที่20ฮะข้อใดเนี่ยไม่ใช่แนวทางในการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ กอไก่ครับจัดทำแผนและงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 ขอไข่ครับรับฟังความคิดเห็นนะฮะมาประกอบการดำเนินงานเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา คอควายครับให้มีคณะกรรมการติดตามประเมินผลและรายงานการขับเคลื่อนนโยบายนะครับการจัดการศึกษา งองูครับกรณีที่มีปัญหาในเชิงพื้นที่เนี่ยหรือขัดข้องในการปฏิบัติงานเนี่ยให้ศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลในระดับพื้นที่ก่อนแล้วค่อยรายงานขึ้นมาตามลำดับ นะครับเช่นถ้าเกิดโรงเรียนมีปัญหาเนี่ยนะก็ ลองวิเคราะห์ปัญหาก่อนแล้วค่อยส่งมาเขตนะเขตค่อยส่งไปที่สพฐนะครับสพฐอาจจะส่งไปต่อให้สำนักปลัดนะฮะก็ตามลำดับชั้นนะครับ มันข้อใดไม่ใช่แนวทางนะครับคำตอบก็คือข้อขอไข่ฮะการรับฟังความคิดเห็นนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่แนวทางนะครับก็ตัดออกนะครับเพราะเนี่ยแนวทางนะฮะว่าจะทำยังไงนโยบาย7ข้อไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลจริง1เนี่ยต้องกำหนดไว้ในงบประมาณครับพอทุกโครงการทุกนโยบายมันต้องใช้เงิน2เนี่ยพอได้เงินไปแล้วเนี่ยต้องมีคนไปตรวจสอบติดตามประเมินผลว่ามันได้ผลไหม และ3ก็คือถ้ามีปัญหาเชิงพื้นที่เนี่ยนะครับต้องให้แก้นะตรงนั้นก่อนนะครับมันนี้คือ3ข้อนะส่วนข้อที่4เนี่ยนะในประกาศบอกว่า ถ้างานเดิมเนี่ย นะครับงานประจำเนี่ยนะฮะภาระงานประจำเนี่ยมีอะไรนะครับก็ให้ทำไปตามนั้นแต่ถ้ามันมีอะไรสอดคล้องกับไอ้7ข้อเนี่ยที่มาใหม่เนี่ยก็ต้องทำ7ข้อนี้ด้วย นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ขออนุญาตสรุปไว้เท่านี้นะครับสำหรับนโยบายนะครับและจุดเน้นนะครับของกระทรวงศึกษาธิการนะครับประจำปีงบประมาณ 2566 นะครับก็ หวังว่านะฮะทุกคนจะได้รับความรู้นะครับแล้วก็นำข้อมูลตรงนี้เนี่ยไปใช้ในการเตรียมตรวจสอบนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยได้รับราชการนะอย่างที่เราตั้งใจเอาไว้นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ